รายงานพิเศษของเราวันนี้น่าสนใจค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเป็นการเดินทางมาแลกเปลี่ยนนะคะของนักศึกษาเวียดนามที่มาเรียนภาษาไทยค่ะพวกเขาได้อะไรไปบ้างเดี๋ยวเราต้องไปดูกันแต่ที่แน่ๆนะคะการลงพื้นที่ก็ช่วยเพิ่มชีวิตชีวาแล้วก็ได้ลองหัดใช้ภาษาไทยจริงๆค่ะกับกลุ่มนักศึกษากว่า สามสิบ คนนี้นะคะไปติดตามจากรายงานของคุณสิรินภาค่ะ
เป็นครั้งแรกของนักศึกษาเวียดนามที่ได้ลงมือสลักเรือจำลองหางแมงป่อง โดยมีปราชญ์ชาวบ้าน เจ้าของพิพิธภัณฑ์อนันต์ชัยไทยโบ๊ทคอยให้ความรู้อย่างใกล้ชิด เรื่องราวของเรือโบราณหลายประเภทของไทย และแบบเรือนไทยที่อยู่อาศัยในพื้นที่อุทยานรัชกาลที่สอง เรียกความสนใจได้ตลอดวัน นี่เป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งของโครงการฝึกอบรมภาษาไทยประจำปี ที่มอบทุนให้กลุ่มนักศึกษาเวียดนามจำนวน สามสิบ คน ได้เข้ามาเรียนภาษาไทยในบ้านเรา โดยมีกระทรวงการต่างประเทศและมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรให้การสนับสนุนตลาดน้ำอัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามยังเป็นพื้นที่มุ่งหมายของนักเรียนกลุ่มนี้ เพราะเป็นพื้นที่ทางวัฒนธรรมและเห็นซึ่งวิถีชีวิตและการถ้อยทีถ้อยอาศัยพึ่งพิงไปกับสายน้ำ ยังทำให้นักศึกษาเวียดนามนึกถึงบ้านเกิด ที่มีแม่น้ำเป็นเส้นเลือดใหญ่กินใช้ประกอบอาชีพ และยังมีแม่น้ำโขงสายเดียวกัน ไหลทอดผ่านตัวยาวไปในอีกหลายประเทศของอาเซียน
คล้ายๆเวียดนามครับก็เห็นชีวิตชีวิตก็มันของคนไทยก็มันก็อยู่กับแม่น้ำที่เวียดนามบางส่วนของประเทศที่เวียดนามก็มีวิถีชีวิตอยู่กับแม่น้ำครับผมก็เห็นก็รู้สึกว่ามันก็สงบ ก็แล้วก็ชอบครับ การไปเรียนที่เมืองไทยครั้งนี้เป็นโอกาสที่ดีของนักศึกษาเวียดนามนะครับเป็นโอกาสที่เรา มาเรียนที่เมืองไทยนอกจากที่เวียดนามเราต้อง มา เราต้องได้เรียนที่ประเทศไทยเราสามารถนำภาษาไทยที่เรียนที่เวียดนามแล้วมาใช้ที่ชีวิตของคนไทยได้เรียน วัฒนธรรมไทยและ ได้เรียนวัฒนธรรมไทยและ ก็ ก็อยู่ในสังคมไทยก็สามารถก็เข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับ ประเทศไทยครับเพราะว่า เอ ซี จะเปิดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วครับก็ต้องแลกเปลี่ยนแรงงานระหว่างต่างประเทศ ก็ดังนั้นถ้าคนไทยอยากไปทำงานที่เวียดนามก็ต้องรู้จักภาษาเวียดนามครับก็ ต่างหากที่ของเวียดนามก็อยาก ที่ทำงานที่เมืองไทยก็ต้องรู้จักภาษาไทยด้วยครับ
น้องที่เข้ามาในโครงการนี้เคยได้เรียนภาษาไทยที่เวียดนามมาก่อน การเรียนที่เวียดนามนี่คือการเรียนที่เรา เรียนในห้องเรียนนะครับ เรียนจากหนังสือหรือว่าสื่อต่างๆ การที่ออกสถานที่แบบนี้ก็น้องก็จะได้ฝึกอ่านจาก คำบรรยายคำบรรยายต่างๆ หรือว่า น้องๆก็จะได้พูดคุยกับคนไทยโดยตรงนะครับ
ร้อยเดียวค่ะ ค่ะ ถ้าสองตัวค่ะ ได้ตัวละร้อยห้าสิบตัวเดียวร้อยแปดสิบนะ
ต่อรองราคาเสียงดังชัดเจนไม่แพ้คนไทย อีกความสุขในวันนี้ที่ได้หาซื้อของที่ระลึกจากเมืองไทยไปฝากครอบครัว การลงพื้นที่แบบนี้ช่วยพัฒนาด้านการพูดภาษาไทยที่ร่ำเรียนมาถึง สาม ปีเต็ม ซึ่งนักศึกษานับสิบรุ่นที่จบไปแล้ว ก็ยังคงประทับใจกับสถานที่ประวัติศาสตร์ที่เคยไปเยือน เช่นสวนสามพรานจังหวัดนครปฐม แหล่งโบราณคดีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และล่าสุดกับโครงการพระราชดำริช่างหัวมันจังหวัดเพชรบุรี
สำนักงานความร่วมมือเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยเคยไปที่เวียดนามเมื่อ สิบหก ปีก่อนนะคะแล้วก็เห็นว่าคนไทยเอ่อคนเวียดนามเนี่ยอยากจะมาเรียน แต่เขาเรียนแค่ในห้องเรียน ในหนังสือรู้สึกว่าไม่พอนะคะ ก็เลยให้เป็นรางวัลของนักเรียนที่เลือกเรียนวิชาเอกภาษาไทยได้มาเรียน เพื่อให้ได้เห็นจริงๆว่าเอ่อไอ้ที่บอกว่าคนไทยเป็นอย่างนี้ ภาษาไทยน่าสนใจยังไง ภาษามีทั้งภาษาพูดภาษาเขียนเนี่ย เมื่อเข้ามาอยู่ในสังคมไทยจริงๆ ในประเทศไทยจริงๆ ในวิถีชีวิตไทยจริงๆเนี่ยเขาได้เข้าใจ คนไทยมากขึ้นยังไง และทำให้รู้สึกสนุกกับการเรียนภาษามากขึ้นค่ะ
ถึงเรียนมาแล้วถึงเรียนรู้เรื่องแล้ว รู้ภาษาไทยแล้วก็ยิ่งเรียนยิ่งรักภาษาไทยอะค่ะ สนุกมากค่ะ มีหลายคำที่มันออกเสียงเหมือนภาษาเวียดนาม แต่ว่ามันมีความหมายต่างกันมากค่ะ ตอนที่เรารู้ภาษาไทยแล้ว เราก็จะเรียนรู้วัฒนธรรมไทยเพิ่มมากขึ้นดีขึ้น เราก็จะรู้ว่าวัฒนธรรมไทยมีอะไรบ้าง แล้วมันมีความสำคัญอย่างไรสำหรับคนไทยค่ะ
นอกจากการเรียนในห้องเรียนแล้วนะคะ วันนี้น้องๆนักศึกษาจากประเทศเวียดนามค่ะ ก็ยังได้มาเรียนภาษาไทยหลักสำเนียงกันจริงๆที่ตลาดน้ำอัมพวานะคะ วิถีชีวิตริมน้ำที่เป็นคลองบ้านสวนเอกลักษณ์ของประเทศไทย ก็ยังได้เป็นเรื่องเล่าเป็นของแถมให้เขานำกลับไปเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังที่ประเทศอีกด้วยค่ะ
ศิรินภา อิ่มสิริ ไทย พี บี เอส รายงาน